วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลดความหิวให้อยู่หมัด คุณน้องเคยเป็นแบบพี่เสือบ้างหรือเปล่า บางวันพี่เสือตั้งใจจะลดน้ำหนัก จะไม่กินอาหารหลังหกโมงเย็น สะกดจิตตัวเองอยู่ในใจว่าต้องไม่กินเด็ดขาด แต่ว่าพี่เสือมักจะพ่ายแพ้ให้กับความหิวโหยทุกที ทำให้พี่เสือตะบะแตกกินอาหารณเวลานั้นทันที ซึ่งความหิวนั้นเป็นขบวนการหลั่งฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา แล้วฮอร์โมนความหิวนี้เขาเรียกว่าเกรลิน ขบวนการการเกิดเกรลิน เรามารู้ถึงขบวนการการเกิดของฮอร์โมนเกรลินกันดีกว่า โดยเกรลินจะถูกหลั่งออกมาจากเซลล์กระเพาะอาหาร เพื่อส่งสัญญาณบอกสมองว่าไปหาอาหารมาทานได้แล้ว และช่วงเวลาก่อนมื้ออาหารเป็นช่วงที่ระดับของเกรลินขึ้นสูง เมื่อเราทานอาหารเข้าไป ระดับของเกรลินจะลดลง ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ในการลดระดับลง แล้วเราจะลดความหิวนั้นได้อย่างไรล่ะพี่เสือ ดังนั้นคุณน้องพยายามควบคุมฮอร์โมนเกรลินไม่ให้สูงเกินไป และไม่ถูกหลั่งออกมาเร็วเกินไป ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ วิธีลดความหิวข้อที่หนึ่ง คุณน้องต้องเพิ่มโปรตีนในมื้ออาหาร เช่นไข่ขาว ปลา ถั่ว จะช่วยยับยั้งการหลั่งของเกรลินได้ดี โดยเฉพาะการทานอาหารในมื้อเช้า ข้อที่สอง พี่เสือบอกไว้เลยว่า คุณน้องต้องเลี่ยงอาหารไขมันสูง เพราะอะไรหรือคะ มื้ออาหารที่มีไขมันสูง จะยับยั้งฮอร์โมนหิวได้ไม่ดีเท่าอาหารไขมันต่ำ ยิ่งคุณน้องทานอาหารมันๆเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่มความหิวง่ายมากขึ้น ข้อที่สาม ห้ามนอนดึก พี่เสือรู้บางคนติดซีรีส์เกาหลีมาก ไม่หลับไม่นอน เพราะหลงใหลในความหล่อเหลาของพระเอก แต่คุณน้องรู้ไหมว่าการนอนดึก ส่งผลกระตุ้นการผลิตของเกรลิน สังเกตได้จากวันที่คุณน้องนอนไม่หลับเพียงพอ นอกจากจะง่วงนอนแล้วมักจะหิวโหยและกินเก่งด้วย ข้อที่สี่ ให้คุณน้องรับประทานเป็นมื้อเล็ก โดยแบ่งอาหารเป็นมื้อที่เล็กลงแต่บ่อยขึ้นเป็นทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง จะช่วยกระตุ้นเปปไทด์ วาย วาย สามขีดสามหก ซึ่งจะไปยับยั้งการหลั่งของเกลินอีกต่อหนึ่ง แถมการทานมื้อเล็กๆ ก็จะช่วยเพิ่มให้ร่างกายได้เผาผลาญพลังงานอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ข้อที่ห้า เมื่อไหร่ที่ความเครียดมาเยือนคุณน้องถึงหน้าบ้าน ให้คุณน้องจัดการความเครียดเหล่านั้นด้วยการออกกำลังกาย นั่งสมาธิ นวด ฟังเพลง รู้ไหมว่าเวลาที่คุณน้องเครียดหรือวิตกกังวล ฮอร์โมนเกลินจะถูกผลิตเพิ่มขึ้น ส่งผลให้คุณน้องหิวตาลายในยามเครียด พี่เสือว่าบางครั้งความหิวโหยเป็นอะไรที่จัดการได้บ้างไม่ได้บ้าง คุณน้องก็ไม่ต้องซีเรียสถึงขั้นบังคับตัวเองมากจนเกินไป ถ้าเราหิวมาก แต่เป็นความหิวที่มาตอนหกโมงเย็น จากแต่ก่อนเรากินข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ก็ปรับเปลี่ยนเมนูอาหารมาเป็นผักแทนเนื้อดีกว่า เพราะในช่วงเวลานั้นคุณน้องก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไร กินเสร็จก็นอนเลย ดังนั้นถ้าต้องการลดความหิว ก็ลองเอาวิธีที่พี่เสือเสนอ ลองไปปฏิบัติดูก็แล้วกัน